สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Parents Corner เคล็ดลับที่จะเปลี่ยนลูกให้เป็นเด็กสองภาษา วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเรื่อง phonics ค่ะ เราจะมาบอกวิธีการออกเสียงให้ถูกต้องตามแบบ phonics พร้อมทั้งอธิบายลักษณะรูปปากและการวางลิ้นค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Facebook Page English Corner Thailand และกด Subscribe YouTube Page Eng Math Art Corner Thailand เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่เราจะนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันในช่วงนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียน phonics ไปพร้อมกับน้องๆ และสามารถสอนน้องๆได้ในช่วงที่น้องๆกำลังเรียนออนไลน์อยู่บ้านนี้ค่ะ
ตัวต่อไปก็คือตัว Z นะคะ ตัว Z ออกเสียงแบบ phonics ได้ว่า Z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 oo Zebra Zip วิธีการออกเสียง Z เราจะยิงฟันเหมือนตอนกำลังยิ้ม โดยให้ฟันล่างกับฟันบนสัมผัสกันเล็กน้อย และออกเสียงจากทางลำคอ ปล่อยลมออกทางช่องฟัน ตัวต่อไปก็คือตัว Q นะคะ ตัว Q ออกเสียงแบบ phonics ได้ว่า ขว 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 Queen Quiet Quick วิธีการออกเสียง ขว จะเป็นการรวมเสียงกันระหว่างเสียง k ที่ออกอยู่ในลำคอ และเสียง ว ที่ทำปากเหมือนตอนจะดูดน้ำ และจะกลายเป็นเสียง ขว
เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้น่าสนใจใช่ไหมคะ คราวหน้าเราจะมาต่อกันอีก แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่สนใจอยากปูพื้นฐาน phonics ให้ลูกๆ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line @educorner หรือติดต่อที่ English Corner สาขาใกล้บ้านคุณได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ